นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ศึกแย่งชิงรองเท้าครั้งใหญ่ของอเมริกา เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันสิบเอ็ด อ่าซึ่งเป็นวันที่วางขาย Air Jordan สิบเอ็ด Retro Concord ครับ ซึ่งวันนั้นเป็นวันแรกแต่จะบอกว่าเหตุการณ์น่ะมันสะสมมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่ามีคนน่ะไปรอต่อคิวแบบนอนรอต่อคิวเยอะมาก เขาบอกว่าบางที่มีคนไปรอเป็นพันคนครับ เรียกว่ามันแออัดแล้วก็แบบว่ามีการกระทบกระทั่งกันจนเกิดเหตุการณ์วุ่นวายบานปลายขึ้นไปเรื่อยๆ จนมาถึงวันขายจริง ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผมบอกไปคือทุกอย่างในวันนั้นมันดูแย่ลงไปหมดเลย เพราะว่าผู้คนมันแบบไม่สนใจแล้วกูจะเอาอ่ะทุกคนต่างวิ่งกูกันเข้าไปในห้างพังข้าวของพังทุกสิ่งอะไรที่ขวางกูคือแบบกูไม่สนใจแล้วขอให้ได้คู่นี้มาครอบครองก็พอใจแล้วหนักกว่านั้นครับคือมีการทะเลาะวิวาทมีการดักปล้นเรียกว่าทุบรถเพราะรองเท้านั้นมันมีจำนวนจำกัดมากแล้วก็ resale อะราคาค่อนข้างสูงมันแบบทำให้คนแบบไม่ได้สนใจความถูกต้องแล้วจนทางตำรวจอ่ะต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็มีคนถูกจับถูกควบคุมตัวเพราะไม่งั้นนะครับเหตุการณ์มันจะบานปลายหนักไปกว่าเดิมจนแบบน่าจะมีการสูญเสียก็เกิดขึ้นได้ครับผมในวันนั้นทีนี้เรามาพูดถึงครับว่าทำไมรองเท้า Air Jordan สิบเอ็ด Concord อ่ะมันถึงได้รับความนิยมมากในตอนนั้นทำไมมันถึงได้ไฮและคนต้องการมากขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่ทราบวันนี้ครับไมเคิลจอร์แดนน่ะถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักบาสที่ดีที่สุดตลอดกาลของ เอ็น บี เอ ใช่ไหมครับในเรื่องของความเก่งความแข็งแกร่งความอะไรพวกนี้ในสนามอ่ะเขาครับได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็คว้าแชมป์กับทีมชิคาโกบูลมามากมายครับแต่ว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เขาก็เคย retire ออกจากวงการบาสอ่ะเพื่อไปสานฝันตัวเองเป็นนักเบสบอลครับแต่ว่ามันก็เลิกไปได้ไม่นานตัวเขาอ่ะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาเล่นบาสอีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับและเนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของรองเท้า Air Jordan สิบเอ็ด Concord ครับผมโดยรองเท้า Air Jordan สิบเอ็ด Concord เนี่ยออกแบบโดย Tinker Hatfield ครับหนึ่งในนักออกแบบระดับตำนานแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากของ Nike เขาออกแบบรองเท้ามาเยอะมากครับไอ้ที่เด่นๆเลยที่ทุกคนจำได้ก็คือมี Air Max วัน Air Max เก้าสิบ Jordan สาม Jordan สี่ Jordan ห้า Jordan หก แล้วก็มีอีกประมาณแบบน่าจะเป็น ยี่สิบ รุ่นได้ครับที่เขาเคยออกแบบแต่ละรุ่นก็คือเคยผ่านตาทุกคนมาแน่นอนเขาได้ออกแบบ Air Jordan สิบเอ็ด Concord คู่นี้เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Michael Jordan หลังจากที่เขา retire ไปก่อนหน้านั้นในฤดูกาลนั้นน่ะจอร์แดนก็ได้สร้างสถิติไว้มากมายครับแล้วก็ยังพาทีมชิคาโกบูลคว้าแชมป์อีกด้วยในฤดูกาลนั้นจนทำให้ปีนั้นครับรองเท้า Air Jordan สิบเอ็ด Concord เนี่ยดังระเบิดเลยครับกลายเป็นรองเท้าที่ใครๆก็อยากได้ใครเห็นแล้วก็โอ้โหโคตร hype เลยในตอนนั้นแบบกูต้องได้มาครอบครองให้ได้นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าไปก็คือมันทั้ง hype สารพัดเป็นความต้องการมันก็เลยเป็นที่มาของความรุนแรงเป็นสิ่งที่เรียกว่าด่างพร้อยมากๆในประวัติศาสตร์ของวงการ sneaker เลยก็ว่าได้